เอาละครับฝูงฝูงใหญ่ฝูงใหญ่ โอ้ฝูงใหญ่ฝูงใหญ่ โอ้โห โอ้ยว่ากระไดเนาะ
กายนี่มันก็ได้นี่ด้วย
เออ
แต่เขามาเอาปลาแพ้เขาก็ที่ได้อยู่นี่รู้
ตัวงามกว่านี้ ใส่ ใส่สี่เซนกำลังพอดีปลา สี่เซนห้าเซน แต่ก็เลือกไม่ได้นะครับ สามเซนลงคาสามเซนมาหมดมีทุกเมนู สำหรับปลานิลไซส์เล็กอ่ะ ปากแดงปากแดงอ่ะหมานตัวใหญ่เท่าไหร่
ปากแดง
ว่ามันมีแต่ตัวน้อย
เนาะ
อืม มีลูกมันก็ต้องมีแม่มัน
เจ็ดตัวแล้วนะวันเนี้ย
เจ็ดตัวแล้วแต่ยาน้ำเส้นพอดีเลยเนาะ ลูกรับปริญญาหาน้ำยากับน้ำเส้นครับเส้นเบียบอ่ะ <laughs> นี่บ่ซื้อหมูเห็นว่าจะทอดปลาแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวไปจิ้ม แล้วก็ตำเมียงแต่วันนี้ บ่เสียตังค์บ่เสียตังค์จักบาทเนาะ <laughs> นี่ มันเจ้าก็สามเซนบ่ กินข้าวแล้วก็ สรุปปลาช่วงเที่ยงครับกินข้าวเติมแห้งแล้วครับมาลุ้นกันต่อ
มาข้าวเดียว
ลุ้นกันต่อรอบบ่ายเป็นยังไง เรียกแต่
ขนาดเรียกนะ
สรุปปลาช่วงเที่ยงครับ
นี่ขนาดเรียกนั่นแหละถ้าคนเรียกมันที่ได้
กินข้าว ปลาเป็นปลาไซ
โอ้
ไส้
เกรงใจนะที่นี่ใต้นี่นั่นไง
เนื้อ
การนี่มีใต้นี่ด้วย
สนุกเลยแหละ
เพื่อจะใต้บ่มองตานดีแบบนี้
ไปยายละไปยายละย่างไปไกลก็มูโอ้ได้หลายซ้ำอ่ะ
หลาย
ปลามักอ่ะปลาไม่ชอบอ่ะ
หรือกูออกรับลูก
เซนจูสี่โลนะครับ
แต่ทั้งคู่มันเป็นไรน้ำมันทั้งนี่มา
มีของ
นั่นแหละเบิ่งทางจู่อีก
นี่นะ
ของเส้นเบียบ
มันจะน้ำลงหมดทุกหมองแล้วนี่อันนี้ก็น้ำลงแล้วเนี่ย
เส้นเบียบได้ตัวใหญ่นะครับ
เนี่ยอีกมื้ออื่น
มอง
เส้นเบียบสองโลนะครับเมื่อเช้าเมื่อเช้าได้หกโล
แต่ไม่สี่โล
เอ้ยเมื่อเช้าได้สองโล นี่ได้อีกสองโลได้สี่โลทันหมูอยู่ ของเซนลี่เซนลี่น้ำหกขีดนะครับ
มามาหาปลา
เซนลี่เขียงหมู
มันน้อยเกินละ เกินไปหน้อยนึงนี่แหละ
พอสี่โลแล้วเกิด
สามโลเจ็ดหักน้ำออกเจ็ดขีดก็เหลือสามโล
หนูได้อยื้อสี่โลสัน
สามโลเมื่อเช้านี่ก็โลนึงเด้
ได้สี่โลแล้วแหละ
สี่โลของยายลา
มึงแยกๆเอายังว่าตัวใหญ่ก็มึงเรียก
สี่โลสองขีดโอ้ยายลาได้หลายก็มู่มา
ได้หาแล้ว
ได้ห้าโลหรอยายลามือเนี่ย
แม่เป็นห่วงเราว่าญาติเรา
เออได้หาโลมันซานี่ตัวใหญ่เด้ตัวละโลเด้หมอ เอาแซ่ไว้บัด ขี้โพจะแตก
นี่นายจะยกย้ออย่าง
เมนูปลานิ้นตากแห้งนะครับ ปลานิ้นหน่อยน้อ
ถ้าอีก
ที่เข้า
สามเซน
อาทิตย์นึงที่ใหญ่บ่เหรอ
มาน่ะมันนี่มันมีแต่ นั่นเนาะมันใหญ่เก่งกี่คนนี่น้อยนะ
กินข้าวเราไปรุ่นไหมครับรอบบ่าย
ตักอย่างก็ได้ก็แย่แล้วตักแล้วก็ย้ำแล้วตักก็
ลุ้นต่อช่วงบ่ายครับหลังกินข้าว
ไม่ทอกันแบบเล่นหน่อยจ้ะ
โอ้มาแล้วครับกระโดดนะครับ ฝูงน้อยๆ
ผมแค่กำลังหิวเด้ค่ะ
ช่อนน้อย
แค่กำลังหิวได้เนี่ย ท่าน อ่า จานครับ หายได้หนึ่ง แล้ว
โอ้มาอีกแล้ว ตัวใหญ่มีไซส์สวยๆ เบียบ ง่ายทางไปฟังคุณแล้ว เอาละครับฝูงฝูงใหญ่ฝูงใหญ่ โอ้เบียบ ถือฟุตบาทเลยเบียบ มาอีกแล้ว
แต่ตัวนี้ที่มันกระบอกกระบอกมาด้วยกัน
ออกท่องเที่ยวเลยจุ
อ๋อ มัน คิดแล้วคิดนี่
อืมอืมมาแล้วมาแล้ว โอ้ฝูงใหญ่ฝูงใหญ่ โอ้โห ใส่สวยๆก็มีนะครับ หายแล้ว หายแล้ว โอ้โห มาอีกแล้วครับแล้วครับฝูงฝูง ใส่สามเส้นครึ่งนะ ปลา โอ้มาอีกแล้วครับ ผมไม่มา มุดตาแล้ว ครับเทินตาเนี่ย สามารถที่จะ ลอดเส้นนะครับ ปลาตัวยังตัวเล็กๆลอดเส้นอยู่ จุดจัด สองตัว สามตัวครับ อืมอืมหลายตัวจุ เราจะไปถึงป่าวางเทินหยา ใต้นี่มีแต่หญ้านะครับ มุดยกเอายกยอมุดป่าหญ้า สี่ตัวห้าตัวเก็บไปเรื่อยๆไซส์เล็กก็กินแบบเล็กๆนะครับ ปลานิล อืมหลุดย้อน อืมวางคืนหยายังถือได้ล่ะ หลายตัวซ้ำ ปลาอยู่ในป่าหญ้าดอกวะ สุรศักดิ์ ท้องแต่
หลาย
ฝั่งหกครับ หญ้าหก น้ำขึ้นสูงหญ้ามันหก ยกยอยาก ก็ถือป่าเรื่อยๆอยู่ครับ หาที่วางยอบ่ค่อยได้ มุดป่ายกยอ อืม อืม ตำไส้ตำครัวด้วย หาฝูง วางทุนหงายกเป็นที่แล้วครับ เหลือสองตัว เหลือตัวเดียว ปลาตัวงาม ไม่ค่อยรอดเส้น สามเส้นครึ่ง มาแล้วมาแล้ว มาแล้วฝูงใหญ่ฝูงใหญ่เร็วครับ อืมโดด สองตัว จุดจัดจุดจัด สองตัว อันนี้มันนี่คือตัวแดงๆ อืมมาแล้วมา มาแล้ว อืมใส่สวยๆเลย ไปสรุปปลากันครับ จะได้กิโลวันนี้ สรุปปลาช่วงเย็นนะครับวันนี้ ปลานิลอ้อยต้อยเลย
กินเยอะขึ้นกับปลามาแรงอ่ะ
ใส่ปลาแห้ง <laughs> แต่ว่าก็ มันจะใส่งามอยู่ได้หรอเฮ็ดปลาแห้ง อืม คืออยู่ได้หรอเนาะ เออตัวใหญ่ก็ได้เนาะเนี่ย อืม
ได้ตัวงามได้หลายตัวอยู่
อืม เออ หกโลแปดขีด
ชอบเหมือนกัน
เมื่อเช้าได้สี่โล ก็เป็น สิบ สิบโลสิบเอ็ดโลพอดีนะครับ เอ็ดโลอยู่เศษรวมกันละ หกกิโลครับเจลลี่เมื่อเช้าอย่างโล
โอ้ ได้สี่ร้อยสามนี่ได้สามกัน
ได้
เอาบอกว่าขาดคนละสิบ
แรกก็ได้หนึ่ง
ได้สิบโลคือเก้าละ
โล
มีแบบแล้วที่ได้แรงฮะ
เออ คนละสิบโลอยู่ประขาดออก
ถ้าปะยางรอนี่บ่
อย่าไปสรุปของเจนเบียบกับเยลานะครับ
บ่
ป้าโต
ได้ตัวน้อย
ป้าโตป้าปื้มตาป้าตาตัวน้อยเอาหลายแท้
เอามันกันแค่
โอ้ยว่ากระไดเนาะ
กายนี่มันก็ได้มีด้วย
เออ
ไปสันล่องล่าง
แต่ก็ยังบอกว่ายายลีไปหาเมียเบียบคุณแต่ก็ยังบอกอยู่
อันอยู่ไหน เออนี่ล้างก็ได้หลาย เออ
ก็ได้หลายด้วยผู้บ่าวมาเฝ้า
ว่าใส่เอา
เวลาผู้เบาเวลายังน้ำสอง
ก็บอกว่ามาพี่ก็บอกว่ามาเบิ่ง
โอ้ป่าเป็นเบียบครับ ก็ตัวบ่ปื้มป่าว่าป่าตัวน้อย โอ้
ว่า
เต็มถุงแบบบ่ขยับเลยดู โอ้
ตัวหน่อยตัวใหญ่มากันน่ะ
มันจะลาดูโอ้ยลา
ได้สิบโลเองกระจอกแท้
โอ้
มาพี่มาพี่ตายอยู่เถอะ
ปลาเส้นเบียดยี่สิบสามโลเจ็ดขีดเมื่อเช้าได้สี่โล ปลา
ยี่สิบเจ็ดโล
ยี่สิบเจ็ดกิโล
ยี่สิบเจ็ด
อีกสามโลเบียด
โอ้
เอาบ่ห้าบ่
ปลาตัวนี้งามเลยนะ
บัตรมันก็เดียวไป
สองมาทุกวัน
ตัวงามปลาแพครับปลา
มันเป็นมันมันแปลนแต่
ปลานิ้นแดดเดียว
มันแต่บางทางอีจูมันไปบางทางอีจูกันนะ
นี่ปลาเยลา เวลาได้สิบกิโลโอ้เวลา รอบรอบบ่ายสิบกิโลว่ะ รอบเช้าได้ห้าโลสิบห้าโลเวลา
ไม่ว่าเอาเนื้อสามเซต
สิบห้ากิโลเป็นเบียดนี่แล้วยี่เจ็ดโล
ไงบัดเนี่ย
เพราะตัวบ่มักปลาตัวน้อยคือเอาหลายแท้
เขาก็ได้น้อยก็ได้ตัวงาม
ย่านแท้ย่านแท้
มันก็บ่ได้น้อยก็ได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ว่าน่ะตัวงามน่ะมีตัวงามเด้อ
เนี่ยปลาน่ะ ปลาตัวงามด้วยเนี่ยเนี่ย
ตัวงามของไอ้จู
กำลังแพ้เลยเนี่ย
ในในป้าเพิ่นก็บ้าเพิ่นถือเรื่อยๆเนาะไปจับ
อืม
บาด อื่นอยู่
เป็นเบียด
เหลือเบิ้งเหลือเบิ้งที่ดอก
ได้หลายครับยี่สิบเจ็ดโล
ชื่อเราไปหาพระเปียกแท้ก็คิดว่าอยู่หากระบอกมา
เวลาก็สิบห้า ได้หน่อยแต่ เยลี่กับเซนจูละคนละสิบโลมือเนี่ย
เออเขาคนพนักงานเขาหน่อย
ได้หน่อยกว่าเขา หมายกับหมายน้ำเออน้ำนิ่งแล้วครับน้ำลงน้อยๆน้ำลงไหม ปลาก็ใส่ตั้งแต่สามเซนสี่เซนห้าเซนครับ ส่วนมากที่เป็นปลาใส่สามเซนหลายครับ สามเซนสี่เซนหลาย
เออบอกว่ายกทางบ่ยืนเนาะ นี่ซะ
เอ
เนาะ
อคักเนาะ
คุณน่ะตัวน้อยตัวใหญ่น่ะ
ปลาตัวงามอยู่เนี่ย เนี่ย
ว่าแม่นตัวน้อยคือฟังของคุณเด้อ
ตัวพุ่นตัวน้อย
ตัวใหญ่เด้อ
ลูกตัวน้อยมันรอดออก
นี่สามเซนครึ่งนะเนี่ยปลาใส่
ตัวเนี้ยเจ้าจับ
นี่ใส่สี่เซนนี่ห้า
จับปลาตัวน้อยแต่มันสู้เหลือไปแป๊ะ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 
นี่เจ็ดเซนแปดเซนกับค่ะ ปลามีหลายไส้
โอ้ยเป็นฝูงสามฝูง
แต่ปลา
โอ้ยเขาบ่มีออเดอร์เขาก็ไม่อยากได้หลายละ
มีเมนูทุกอย่างแล้วครับ
คนเขามีออเดอร์แล้วเขาก็ได้หลายๆละ
เฮ็ดปลาแห้งแดดเดียวถ้าตัวน้อยๆก็เฮ็ดเป็นปลา
มันบ่อน
ปลาเอ่อ
ไฟก็เลยเอาแค่แฮกแบบนั้นนะ
ชูชี ปลากรอบนะครับอันนี้หน่อยหมานอยู่มือนี่ว่าที่ไม่ได้ปลาก็ได้
เจ้า
หมายก็
เขาไว้
ยังไงเร็ว
หมาย ท้ายเขื่อนแล้วครับ
มาบอก
เป็นท้ายเขื่อนกันน้ำยังบ่ทัน
บ่ได้อยู่นี่
ท่วมถึงนะครับเป็นบ่อ
อยู่คนละอยู่ทางเขาบอกน้องกูละ
น้ำกำลังซึมลงน้อยๆ หมายก็ หมายน้ำนิ่งน้ำเออแล้วครับคือเก่าหมานอยู่มือนี่ว่าที่บ่หมานว่าที่บ่ได้ปลาก็ได้อยู่ คลิปหน้าเดี๋ยวไปตามรุ่นกันไหมสิหากินนั่งใดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามา ลุ้นกันในคลิปหน้าครับเมื่อนี้จบคลิปแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ
ป่าหน่อย เปลี่ยนในบ้าน